หลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จเราก็พาเที่ยวเดินชมที่ที่พักของเรานะคะ ที่นี่เขาเรียกแคมปิ้ง ถ้าแคมปิ้งบ้านเราก็คงจะเป็นตั้งเต็นท์นะคะ แต่ที่เนี่ยเป็นที่เหมือนกับมีบังกะโล มีคาราแวนเขาเรียกว่าอะไร รถ รถบ้าน แล้วก็รถพ่วงอะค่ะ แล้วก็ยังมีที่ที่ตั้งเต็นท์อีกไกลออกไปทางด้านนู้นด้วยนะคะ เห็นไหม คนก็จะพาเอ่อ ลูกพาหลานมาพักกันเยอะอะค่ะ พาครอบครัว ตรงนั้นเห็นไหมด้านหลัง อาจจะไกลหน่อยแต่เห็นนะ ไม่ใช่แค่เดินชมอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วอ่ะ เราเอาผ้าไปซักไว้ มันมีที่มีเครื่องซักผ้า เครื่องปั่นผ้า เราก็เลยจะเดินไปเอา <laughs> ซักยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร ซักไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องใส่เครื่องปั่นอบแห้ง นี่ผ้าเราตรงนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาเครื่อง เราออกจากเครื่องนะคะ เครื่องซักมาใส่ เครื่องปั่นแห้งตรงนี้ ใส่ผ้าเข้าเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปั่นแห้งกัน ใช้เหรียญค่ะ เหรียญเนี้ยเราไปแลกจาก reception นะคะ ราคา ห้า ยูโรต่อการปั่นหนึ่งครั้งอะค่ะ อืม ก็โอเคนะ เอ่อ ส่วน ซักผ้าค่ะ ซักผ้านี่ สาม ยูโรอะค่ะ ไม่รู้แพงไหม ไม่เคยใช้ เอ่อ เครื่องซักเครื่องปั่นตามแคมปิ้งอะค่ะ ตามสถานที่ตั้ง ตั้งแคมป์อย่างนี้ค่ะ โอเค เราจะหยอดกันเลย หยอด มันจะมีนี่ไง เห็นปะ มันจะมีร่องๆอย่างเงี้ย เราต้อง เสียบตามร่อง แล้วก็ใส่ แล้วเราก็ กด start เนาะเราไม่รู้ว่าตัวไหนอะเพราะมันเก่าเหลือเกิน โอเค แบบนี้แล้วกัน ตอนนี้เครื่องปั่นแห้งก็กำลังทำงานอยู่นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตั้งอัตโนมัติไว้ที่ สี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ กลับมาแล้วค่ะ มาเอาผ้าผ้าปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่สิบ นาทีที่ตั้งไว้ ตั้งไว้อัตโนมัตินะ ไม่ได้ตั้งเอง ตอนนี้เราจะมาเอาผ้ากัน อืม อ้าวแห้งแห้งแห้ง แห้งสนิทเลย เรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกัน <laughs> แบกหนักเลย กลับไปถึงก็ไม่ใช่ยัดยัดยัดเข้าตัวก็พับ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 เก็บเข้าชั้นให้เรียบร้อย อือหือกุลสตรีผ้าพับไว้ค่ะ สามีกับหมาอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วบ้านเรา ตึนตึน